ไม่ค่ะดิฉัน
น่ากินมากเลยอ่ะ
อ่ะอ่ะชิมให้เขาหน่อยค่ะอ่ะ
Medium rare นี่แบบได้แต่ rare ใช่ไหมครับ
ทำละอ่ะ เอาไม่เสร็จแล้วอ่ะ
มีเรียบแรได้แต่แลใช่ไหม
ได้แต่ rare ไหม ได้กินไหมครับ
<laughs>
อ่ะ
เอาเลย
อ่ะลองชิมค่ะลองชิม
ป๊าด
อ่ะพี่อ้อนพี่ป้อนพี่ป้อน
โอ้ย
ทำไมไม่หันเข้ากล้องล่ะ
อื้อหือ
<laughs>
เอาคุณคุณพงษ์พัฒน์คุณพงษ์พัฒน์คุณพงษ์พัฒน์
อืม หวานหวานหวาน
ไม่ไม่ผมไม่กิน
หวานหวานมาก
เอาไม่กินเนื้อใช่ไหม
อื้อหือ
ไม่ไม่
นี่ครับ เอฟ ซี อือหืออันนี้อันนี้เป็น
น่ากิน ดูเขาหมักดูน่ากินมาก
pork หรือ beef ครับ อ่า beef ครับ beef เหรอครับ
น้องน้องจะแบบย่างหมูให้พี่สักทีหนึ่งได้ไหม
อือหือ อื้อหือ อื้อหือ
อื
มาครับ เอฟ ซีมากินด้วยกัน
ม
ยังยัง
อื้อหือทักทาย เอฟ ซี นะครับ
มันมีไฟอยู่ด้านโน้น
อืม โอ้อันนี้เป็นเนื้อมะพร้าวเหรอครับเห็นกลมๆเป็นเหมือนมะพร้าว
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไส้เหรอครับนั่น
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่นึกว่าไส้อ๋อ
อืมมันเหมือนอร่อยเลยค่ะเนื้อของ
นี่ครับ เอฟ ซี
พูดนะมันไล่ตัวเราเลย
เอาหมูผสมไปให้แกหน่อย
อืม
ย่างเนี่ยเอาไหมเอา
ในใน YouTube คนนี้ผู้ติดตามใน YouTube
อืม YouTube YouTube โอ้สวัสดีครับน้องโตโต้น่ากินจังเลยอู้สุดยอดจริงๆครับ เอฟ ซี
อันนี้อะไรคะ
น้องโตโต้น่ากินเหรอครับ หรือว่าเนื้อน่ากินครับ
มันจะไม่หนัก
อื้อหือเราฟังเสียงครับ
มันจะไม่หนัก
อื้อหือ
อืม อืม
อร่อยย่าง
อื้อหื
ไม่ได้กินตัวที่ปล่อยหรอกมีตัวใหม่
อ ป๊าดโถ
อืม
อันนี้เป็นเนื้อศรีสะเกษใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นเนื้อเนื้อโคขุนศรีสะเกษของคุณพงษ์ค่ะ
อืม
ร้านคุณพงษ์โคขุนศรีสะเกษมีสาขานะคะ
อืม อ๋อ
สุรินทร์หนึ่งสาขาร้านแม็กมิส
ครัวคุณ
อ๋อ
แบกนี้
ค่ะแม็กมิสคุณพงษ์
โอ้เหรอครับ
ที่กรุงเทพก็มีสาขา
โอ้ อร่อยอร่อย
คือ แค่กินของมัน
อื้อหืออันนี้คือเนื้อนะครับถ้าอีสานสิเอิ้นว่าเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยแกงเนี่ยไส้บักเขีย
สิตอนสิตอน
<chuckles>
สิตอน
คืออันนี้อันนี้เอามาเป็นตัวอย่าง
ไม่ครับผมขอย่างเตาถ่านครับ
มันจะเอาให้เรานี่แหละ
จะก็มาเป็นตัวอย่างว่ามันอยู่ตรงนี้แล้ว
อื้อหือ อื้อหือ
Meat Lover
อื้อหือ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเนื้อวัว
ครับ
ค่ะ ของประเทศไทยเราก็มีเนื้อที่เป็นพรีเมียมเนาะ
อันนี้
โอ้โห
น้ำน้ำจิ้ม
เออแล้วเออใช่ใช่ใช่ เอาไม้พี่หน่อยดิ
อื้อหือ
ดูนะคะดูนะคะออกมาที่โต๊ะโต๊ะน้ำออกมาที่โต๊ะเลย
อืม
นายกค่ะนายกมาเข้ากล้องตัวนี้หน่อย
อื้อหือ
เพราะว่าได้ไม่ไม่ไม่
ดูมันกำลังฟดดูกำลังตอนมันร้อนนะครับ เอฟ ซี อื้อหือครับ เนื้อนะครับนี่ซีนได้นี่ เอฟ ซี ครับ
โทษนะครับเท่านี้โอเคไหมครับ
อื้อหือ
มีค่ะ ป้ายมี
โอ้โห
ดูสังเกตขึ้นมาเรื่อยๆเผื่อจนถึงเขาพระวิหารไอ้ผาโมอีแดงอะค่ะ จะมีป้ายอยู่นะคะ
อื้อหือ
ป้ายจะอยู่ซ้ายมือค่ะเลี้ยวซ้ายนะคะ
น่ากินมากเลย อ่า
อ่ะพอก่อนอ่ะคุณนงพัฒน์อ่ะ อันนี้ อธิบายเดี๋ยวสิ เดี๋ยวผมขอกล่องนั้นก่อน
เป็นตาแซ่บ เอฟ ซี ว่าเป็นตาแซ่บ
อ่ะไป
ว่า ท่านผอคะ
กินด้วยกันค่ะอันนั้นกินข้าวนี่กินเนื้อค่ะเขาจะเข้ากล้องหน่อยนิดนึง
มาค่ะ
เอออันนี้อันนี้โอเค
โอ้โฮ
เข้ากันค่ะ
อื้อฮือ
อันนี้คือเนื้อ โคขุนเกรดพรีเมียมของศรีสะเกษนะคะ ตอนนี้เรากันมาย่างแล้วก็จะทานแบบร้อนๆ
อันนี้ก็ได้อยู่
กับข้าวผัดกระเทียมนะคะ ลองชิมดูสิคะท่านผอ
อืม ของคุณพงษ์โคขุนค่ะ
ค่ะโคขุนคุณพงษ์นะคะ โคขุนเกรดพรีเมียมของศรีสะเกษนะคะ หอมไหมคะ หอม
อืม
เป็นไงคะ
นี่หอม นี่หอมมากินแล้ว
กินแล้ว <laughs> ละลายในปากไม่ละลายในมือใช่ไหมคะ
อืม
อืม
นุ่มมาก
ลองดูนะคะ
เขากำลังย่างหมูให้อยู่
อืม นี่แหละครับ เอฟ ซี น่าอร่อย
อืม อร่อยมากค่ะ
อร่อยนะครับ อื้อฮือ
ร้อนๆวางข้าวเลยนะ
บ้านเราเรียกว่าเสียงฟดจวด ๆ เลยนะครับ
กินที่ทำไมข้าว
อืม
เดี๋ยวพูดงานก่อน พูดฟังหน่อยไป
อา โอเคครับ ยั่ว ๆ ครับ เอฟ ซี ครับ อ่า ขอบคุณทุกท่านทุกคน ผมก็
หาอยู่กับเขา
สิบ่ไลฟ์แล้วล่ะบัดนี้
จริง
อืม อู้ ครับ นี่ ๆ ๆ ๆ สวัสดี เอฟ ซี ทั้ง ห้า ท่าน
มันเป็นการแสดงค่ะ
อื้อฮือ
แสดง มันเป็นการแสดงอันนี้นะ
เนื้อเนี่ยครับ
หมูขึ้นเลย
หกท่านหกท่าน
เอายังไม่เดี๋ยวเอาให้หมู ย่าง
อืม ดึก ๆ จะร้องเพลงให้ฟังนะครับ ตอนหัวค่ำก็มาดู เนื้อโคขุนของศรีสะเกษนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าที่ศรีสะเกษก็จะมีโคขุนนะครับ
อันนี้หมู
ครับหมูหมูชิ้นนี้ครับพี่
นี่หมู
อ๋อ
สักครู่นะ
อืม
พอดีได้ว่าหมูขึ้น
ครับผม
ยั่ว ๆยาม
อีกนะ
อันนี้หมูค่ะหมู
แลงครับอ่า หมูเนาะ อันนี้เนาะ อืม อื้อฮือ เนี่ย ๆ ๆ โอ้โฮ ตอนปิ้นพี่น้องเอ๊ย คักนะ ตอนพริก
หนูจะเสิร์ฟข้าวยังไงนี่
หอมๆๆ
หนูจะตักแบบนี้ใช่ไหมแล้วกล้องหรือใส่เป็นถ้วย
ๆหอมหวนยวนใจเลยนะเนี่ย อื้อฮือ
หนูตักไว้เลย
โอเค ดึก ๆจะร้องเพลงให้ฟังนะเอฟ
เดี๋ยวเขามาปุ๊บเดี๋ยวจะไม่ทัน
ซี ครับ
ตักเรียงๆไว้ตรงนี้
เท่านี้ก่อนก็แล้วกัน หิวแล้ว หิวแล้ว
ตักเป็นถ้วยใส่ให้
อันนี้ละแก้วนี้ละ
สวัสดีครับ
ใช่ไหม